สวัสดีเจ้า วันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์สำหรับเตรียมในการเพาะพันธุ์เมล็ดผักสลัดนะเจ้า มันก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะเจ้า เมล็ดพันธุ์นี่เขาหาซื้อตามอินเทอร์เน็ตได้เลยนะเจ้า Shopee Lazada มีขายหมดเลยเจ้า เนี่ยเจ้า เปิ้นจะคัดเมล็ดพันธุ์ออกมาอย่างอี้นะเจ้า เฮาแค่อยากปลูกผักอะหยังเฮาก็สั่งซื้อมานะเจ้า และฟองน้ำ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านซาวบาทได้ถั่ว ตกแผ่นละห้าบาทเนาะ ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนี่ก็คือใจสำหรับวัดแล้วก็ตัด ฟองน้ำเจ้า คัตเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นครีมที่เราเอาไว้ใจขีบ หนีบหนีบหนีบมันเนี่ย ขีบขีบขีบ เมล็ดเอาลงใส่ฟองน้ำใส่เจ้า กระบะเจ้า กระบะอันน้อย สี่เหลี่ยมอันน้อย เอาไว้เพาะเมล็ดนะเจ้า กระบะสีดำอันใหญ่ เอาไว้เวลาตีเมล็ดมันงอกมาแล้ว แล้วมันมีใบครบสี่ใบ เขาก็จะย้ายลงกระบะใหญ่นะเจ้า แล้วจะมีกล่องโฟม กล่องเจาะหูไว้เนาะ หกหู อาร์ เอ็กซ์ แอล นะเจ้า มันจะมีขนาด ห้าสิบสอง อ่า สามสิบแปด แล้วก็สาวเจ้า เซนติเมตรคูณกัน ตีคาดมาได้เลยนะเจ้า ถุงดำ ถุงดำเนี่ยเขาจะเอามาไว้ในโฟมเนี่ยเจ้า เขาจะมาห่อโฟมไว้เนาะ คลุมโฟมไว้ แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปในโฟม ต้องเอาถุงดำเนี่ยคลุมไว้ก่อน เพราะว่าบะอันเนี่ยสีขาวเนี่ยมันจะเกิดเป็นตะไคร่เนาะ เป็นขี้ไคร่คู่อ่ะเจ้า มันก็จะยะหื้อผักเนี่ยมีเชื้อราอ่ะเจ้า แต่ถ้าเกิดเอาถุงดำใส่ไว้ก่อนเนี่ย มันจะยะหื้อกองโฟมเนี่ยใจใจการได้เมินตัว แล้วก็ป้องกันเชื้อราที่จะเกิดขึ้นกับผักตัวนะเจ้า วันนี้แล้วก็จะมีปุ๋ยเจ้า มีปุ๋ย A ปุ๋ย B เนาะ อันนี้เป็นน้ำแล้วนะเจ้า ผสมเป็นน้ำเรียบร้อยแล้ว ปุ๋ยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เสื้อมันจะเป็นผง แล้วมันจะมีวิธีการตีย่างให้เป็นน้ำ ซึ่งไม่ยากเลยนะเจ้า ปุ๋ย A จะเป็นสีแดงเข้มๆ แล้วก็ปุ๋ย B จะเป็นสีเขียวอ่อนๆเนาะ ถ้าผสมน้ำออกมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาจะต้องเตรียม วันนี้ก็มีการอ่ารีวิวอุปกรณ์ตัวอี แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาลงในเรื่องของวิธีการทำฮื้อนะเจ้า สวัสดีเจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะเจ้า อืมแหละในพอละพอก่อน